วิธีคิดทำยังไงให้ประสบความสำเร็จในแบบฉบับของคนญี่ปุ่นนะคะ เท่าที่ครูอ่านประวัติชีวิตของคนญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก เกมเมอร์ชื่อดังนะคะ หรือว่าเป็นนักเขียนนักการตลาดที่ดีเนี่ย คือรู้สึกว่าอันดับแรกเลยนะ คือทุกคนไม่ได้เริ่มจากฝันอันยิ่งใหญ่มากมาก่อน ก็คืออ่ะมีความฝันเอออยากเป็นนักกีฬาระดับชาติเอออยากเป็นนะ แต่เหมือนพอเขามีความฝันใหญ่แล้วอ่ะเขาค่อยๆมีความฝันย่อย ค่อยๆซอยไป อย่างบางคนก็คืออุ๊ยอยากมีร้านอาหารทั่วประเทศ แต่ร้านแรกก็เปิดแล้วตั้งใจทำให้ดีถึงที่สุดก่อน แล้วค่อยๆเป็น ค่อยๆไปก่อน ค่อยๆเคลียร์ทีละ step เปิดร้านแรกได้แล้ว อ่ะถัดมาลูกค้า happy ไหมลูกค้า happy แล้ว งั้นไปเป็นสักสองร้านไหมสองร้าน happy แล้วไปเป็นสี่ร้านไหมก็เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเคลียร์ไปทีละด่าน ไม่ได้มองว่าความสำเร็จจะต้องเกิดข้ามแบบขึ้นแบบชั่วข้ามคืนนะคะ แล้วการที่เขาเขาซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็กๆเล็กๆเนี่ย มันทำให้ มันเหมือนเวลาเรา แทนที่จะไปถึงเป้าหมายใหญ่ที่เราไม่รู้จะไปยังไง แต่พอมันมีเป้าเล็กๆปั๊บ มันค่อยๆรู้ว่าตัวเองจะไปทางไหนบ้าง อย่างเช่น มีนักเล่นโกะญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเด็กม.ปลายที่เอาชนะผู้ใหญ่ได้อะไรเงี้ย เขาก็มาแล้วเขาก็เล่นได้ดีมาก ทีเนี้ยค่ะ ครูว่า มันอาจจะไม่เกิดนักเล่นโกะคนนี้ถ้าเกิดคนญี่ปุ่นไม่ได้ซอยกีฬาการเล่นโกะเนี่ยเป็นสิบระดับ นึกภาพไหมนึกภาพหมากรุกบ้านเรา สมมติหมากรุกไทยคนแข่งกัน เราก็แค่แข่งหมากรุกไปเรื่อยๆอะ แล้วแบบเอ้ยสักวันฉันจะต้องชนะหมากรุกระดับประเทศให้ได้ อันนี้คือภาพแบบทั่วไป แต่พอเป็นที่ญี่ปุ่นปั๊บอะค่ะเขาจะมีเรียกว่าดัง คือดัง ดังคือเป็นขั้นนะคะ เราสอบผ่านระดับหนึ่งหรือยัง เราสอบผ่านระดับสองหรือยัง สอบผ่านระดับสามหรือยัง พอผ่านระดับห้าระดับหกระดับสิบแล้วค่อยไปแข่งต่างประเทศ แล้วค่อยไปแข่งระดับนานาชาติสมมตินะ มันเลยทำให้ครูรู้สึกว่าครูมีเป้าหมายเล็กๆอะเอ้ย ฉันสอบเป้าหมายระดับหนึ่งผ่านแล้วเย่ดีใจนะคะ ผ่านระดับสองผ่านแล้วดีใจระดับสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบซึ่งตอนแรกเนี่ยครูนึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำกันแค่ในวงการกีฬาอย่างเคนโดหมากรุกพวกนี้จะมี แต่ปรากฏว่าพอไปคุยกับเพื่อนมหาลัย ตอนเขาเรียนภาษาอังกฤษก็มี จากการที่เราเรียนภาษาอังกฤษมหนึ่งมหกธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ของญี่ปุ่นเขาก็จะมีการวัดระดับภาษาอังกฤษเหมือนกัน ซึ่งจำได้เลยว่าตอนไปญี่ปุ่นใหม่ๆเขาถามครูว่าเอ้ยเกรดแบบวัดระดับภาษาอังกฤษได้ระดับไหนอะเราก็บอกโทอิกเหรอบอกไม่ใช่ มันคือระดับแบบญี่ปุ่นวัดกัน <laughs> เราก็บอกเราไม่มี เขาบอกอ่ะเขาได้ระดับสองนะ อีกคนได้ระดับหนึ่งนะ แล้วเราก็เลยเริ่มสังเกตว่าการซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็กๆแบบนี้มันทำให้คนญี่ปุ่นมีความพยายามที่จะไปถึงเป้าให้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น เคล็ดลับอันที่สองของการที่ประสบความสำเร็จเนาะ นอกจากการซอยเป้าหมายเป็นเป้าเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆทำเป้าหมาย ค่อยๆมีความสุขกับเป้าหมายเล็กๆ จนไปถึงเป้าหมายใหญ่ได้ ข้อที่สองคือ เท่าที่เห็นคนญี่ปุ่นประสบความสำเร็จหลายๆคนที่พอตัวเองเริ่ม happy แล้วค่ะจะคิดถึงคนอื่น อันนี้อาจจะไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นแต่คิดว่าเป็นคนทั่วโลก อย่างล่าสุดที่เพิ่งดูเป็น นักร้องฮิปฮอป ที่เขาเป็นนักแต่งแต่งเพลงอะค่ะแล้ว เดิมเนี่ยเขาทำงานเป็นช่างช่างซ่อมมั้งในโรงงานสักแห่งหนึ่งแล้วก็ชอบแต่งเพลงแล้วก็แต่งแล้วก็ ใช้ message ไอ จี เนี่ยยิงไปหาพวกโปรดิวเซอร์ในอเมริกาที่ดังๆมากอันนี้เขาก็แบบค่อนข้างแบบเอออินมากกับสิ่งที่เขาทำปรากฏว่ามีคนตอบรับแล้วพอเขาเริ่มดังเริ่มดังปั๊บเนี่ย ก็มีคนถามว่าเออแล้วเป้าหมายของคุณคืออะไรล่ะคือสำหรับครูครูว่าถ้าเราไประดับแบบฮอลลีวูดได้ระดับเพลงชื่อดังได้เราก็แบบเอออยากแต่งเพลงให้คนดังคนโน้นคนนี้อยากดังขึ้นไปอีก ซึ่งเขาอาจจะคิดอย่างนั้นก็ด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาตอบแล้วครูรู้สึกอึ้งมากคือเขาบอกว่าผมอยากเป็นตัวแทนที่ทำให้คนเห็นว่าคนต่างจังหวัดคนบ้านนอกอย่างผมอะก็สามารถไปในระดับโลกได้ผมมาในเมืองที่มันไม่มีคลับไม่มีแบบ ผับให้เราไปเปิดเพลงดีเจฮิปฮอปเลยอะแต่ขนาดผมเป็นแบบเนี้ยก็ยังทำได้เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นจังเลยพอเรานึกถึงคนอื่นมากๆค่ะครูว่ามันเป็นพลังแทนที่จะบอกฉันจะแต่งเพลงยังไงให้ชนะฉันจะแต่งเพลงยังไงให้ให้ดีนะ มันอาจจะทำให้เรามีอินกับสิ่งนี้อยู่สักชั่วสั้นๆแต่พอเราบอกว่าทำยังไงนะให้คนยิ่งรู้สึกว่าคนบ้านนอกคนหนึ่งอะไปไกลระดับโลกได้ครูว่าเราเราจะมีพลังในการฮึดพยายามขึ้นอีกเยอะเลยอะค่ะ